สวัสดีครับ ช่อง YouTube Richok นะครับผม ไหนตานายเปิดหน้าแนะนำตัวหน่อย เพื่อนผมครับ ชื่อนายอยู่เพชรบูรณ์ครับ เป็นช่างแกะสลักฝีมือระดับโลกครับผม ดาวินชียังยอมแพ้ครับผม เพราะว่าดาวินชีไม่มีชีวิตอยู่แล้วครับ เขายอมครับ
สวัสดีครับ ผมนายฟอสซี่ครับ
ครับ
ที่เคยแกะไอ้ไก่นะครับ
ครับผมก็ดู
แต่ตอนนี้ก็ ทิ้งทิ้งระยะห่างไปนานครับ ตอนนี้
ครับ
ก็เพิ่งมาเริ่มมาจับก็เลยมาแกะลองมาแกะหินทรายเล่นๆดู ก็ฝีมือก็ไม่มีเท่าไหร่นะครับ เล็กน้อย
ก็ดู
ลองฝึกทำดูครับ
โอ้เขาถ่อมตัวนะครับเขาถล่มตัวนะครับ ดูจากอุปกรณ์ที่เขาใส่นี่เขาเพิ่งไปสำรวจแร่ธาตุหินในดาวอังคารมาใช่ไหมครับ
เพิ่งซื้อมาครับ แล้วฝึกทำดูครับว่าดูว่า
<laughs> อันเท่าไหร่ มันคืออะไร
ฝีมือห่างไปหลายปี
มัน
มีเหมือนเดิมหรือเปล่า
มันคือหน้ากากอะไรไว้ใส่อะไรทำให้ขยายอ่ะ ฮะ
ใช่ มันเป็นแว่นขยาย
หรอ
นี่
ขยายได้กี่เท่า
ใช่อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นห้าหกเท่ามั้ง
หรอ
เพราะมันหนามาก
โอ้ อันนึงแพงไหม
ไม่แพงซื้อมาเท่าไหร่สามร้อยกว่าบาท
หรอแล้วใช้ดีไหม
นี่มันมี
ถอดถอด
มันมีไฟด้วยนะ
ลองลองสาธิตให้ดูหน่อยเดี๋ยวจะได้ติดสินค้าขายใน YouTube ไปด้วย <laughs> สาไอใช้ยังไง
ไม่ได้ครับเพราะว่า
มันใช้ยังไง
มันไม่แพง
หรอ
นี่นี่นี่
โอ
อยู่ตามแผงตลาด
้ แล้วมันต้องกดสวิตช์
ตามแผง
ต้องใส่ถ่านใส่อะไรไหม
ใช่ต้องใส่ถ่านนี่เวลาเราก็ดูกลางคืนแล้วก็จะเปิดไฟ
โอ้ เยี่ยมเลยไปส่องกบได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
เอาไว้สำหรับงานแกะอะไรเล็กๆน้อยๆเย็บปักร้อย
อ๋อ อ๋อ แล้วเวลาใส่ต้องดึงขึ้นหน่อย ไหนไหนลองหรือว่าใส่แค่นี้เลย อ๋อแค่นี้
ก็แค่นี้เลยแค่แค่นี้เลยเวลาเวลาเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนเลนเอาเราจะเอาเลนไหนเราก็เปลี่ยนเอา
หรออ๋อแต่หน้าผากอยู่สูงไงไหนไหนขึ้นไปสูงสูงดิ
ในลาซาด้า
นะสุดสุดปลายผมเลยได้สุดปลายผม
ในลาซาด้าน่าจะมีได้แค่นี้มันก็มันมันขึ้นไปมันก็หลุดเพราะมันมันจะ
อ๋อได้แค่นี้ อ๋อนึกนึกนึกว่าไปตามหัวร้านอะไรถ้าเกิดหัวร้านเยอะก็ไปห้อยข้างหลังเลยใช่ไหม อ่ะดูผลงานเอาได้ตานายแนะนำตัวก่อน ถ้าคนจะสั่งจ้าง
แค่นี้นะครับ
จ้างแกะจ้างงานตอนนี้รับงานอะไรบ้าง งานฝีมือรับอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ก็ทำเล็กๆน้อยๆฝึกทำไปก่อนเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทำหินมาไม่ได้แกะสลักหินนะครับก็นี่ประมาณนี้
แล้วไม้ไม้ยังไม้ยังแกะอยู่ป่ะ
ไม้ก็ยังแกะอยู่ครับ
อืม อ่าอ่าแนะนำผลงาน เชิญตานายเชิญนายครับผม บอกเบอร์โทรก่อนเบอร์โทรติดต่อ
อ่ะศูนย์แปดสอง
ครับ
แปดแปดศูนย์
อืม
หกสามหนึ่งหนึ่งครับ
ครับก็
ก็ ติดต่อได้ครับ ได้นี่ตอนนี้ก็มีอันนี้เป็นหลวงปู่ขุ้ยนะครับที่ว่าทำทำแล้วแต่ทำไม่ทันเสร็จเพราะว่า หลวงปู่ขุ้ยท่านลงท่านลงอักขระไว้ผมก็เลยไม่ได้ทำต่อ นี้ เพราะว่าตอนนี้หลวงปู่ขุ้ยท่าน
อืม
ฝีมือท่านนะครับเนี่ย
อ๋อนี่นี่ฝีมือหลวงปู่ขุ้ยนะครับผม
ลงอักขระไว้เรียบร้อย
กราบนมัสการครับหลวงปู่ขุ้ยและองค์นี้นี่ถ้าเกิดแกะเสร็จนี่จะเอาไปทำอะไรครับ
แต่ไม่แก่แล้วครับเพราะว่าท่าน ท่านจารไว้เรียบร้อยก็เลยไม่ได้แก่ต่อเลยหลายปีแล้ว
อ๋อ ไม่ไม่แล้วแล้วแล้วไม่ทำให้เสร็จเรียบร้อยปกปกตินี่คือทางวัดเขาให้มาหรือยังไง
อันนี้ไม่ได้ทางวัดให้มาก็คือเอาเอาแบบจำลองท่านไปแกะ เสร็จแล้วก็เอาไปให้ท่านลงตอนที่ท่านป่วย
อ๋อ อ๋อไอ้ตรงที่เขียนเขียนนั่นท่านท่านเขียนอะไร
พอ ไม่รู้ ท่านลงคาถาของหลวงปู่ขุ้ยไว้
โอ
พอ้ท่านเสียก็เลย
เลยไม่อยากทำต่อ
ใช่ครับ
เสียดาย อ้าวก็เราก็เว้นตรงนี้ไว้เดี๋ยวแล้วนี่คือเสร็จยังเนี่ยเสร็จยัง
ยังครับยังไม่ละเอียดพอก็คือตาก็ยังไม่ใส่แล้วก็ หน้าตาก็ยังไม่ทันนั่นก็ ตอนนี้ก็ลองฝึกแกะดูครับเพราะว่าเราไม่ได้ เป็นช่างที่ว่า มืออาชีพเราก็ลองทำเล่นไป
อื
นี่
ม ไหนแล้วแล้ว
ใช้ก้อนหินก็มาแกะ
แล้วถ้ามีคนจะให้แกะองค์ไหนยังไงมีแบบมีรูปทำได้หมดใช่ไหมครับ
ก็ คิดว่าทำได้นะครับแต่ว่าจะสวยไหมหรือว่าเหมือนไหมนี่ก็ต้องดูอีกทีนึง อันนี้หลวงปู่ศุขครับ
อืม
ปกติท่านยืนแล้วเราก็จับมานั่ง
อ๋อกลัวท่านเมื่อยใช่ไหมครับ
เพราะยืนท่านจะใช้ก้อนหินเยอะมาก
อ๋อเพราะก้อนหิน
นี่ก้อนหินเราซื้อมา
อย่าง
ก้อนหินมันจำกัด
เหรอ อย่างนี้ใช้หินอะไร
เป็นหินทรายเขียวครับ เป็นหินทรายเขียว
หินทรายเขียว มีมีมีที่ยังไม่แกะมาให้ดูหน่อยไหมครับ
ใช่ มัน อะไรนะครับ
ที่ยังไม่แกะมีมาให้ดูไหมครับ
มีครับเดี๋ยวจะให้ดู
ครับขอดูหน่อยครับผมเดี๋ยวเผื่อยืมไป
ต้องแป๊บหนึ่งนะครับ
แล้วไม้กลายเป็นหินยังมีไหมครับ
ไม้ไกลเป็นหินไม่มีเลยครับ นี่เป็นก้อนอย่างนี้ครับ นี่
โอ้เหรอโอ้เนี่ยเหรอหินทรายเขียวมันมาจากธรรมชาติหรือว่าเกิดขึ้นเองยังไง
เราซื้อเป็นก้อนมาครับ อันนี้เราซื้อเป็นก้อนมา
เป็นหินในธรรมชาติเลยใช่ไหมถูกต้องไหม
แล้วเราก็มาลอง เป็นก้อนหินครับ แต่ว่าเขาตัดมาเป็นก้อน
อ๋ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยซื้อมาเนี่ยตกประมาณก้อนเท่าไหร่ราคาปัจจุบัน
ๆอันนี้แปดร้อยครับเนี่ย
อ่ะอันนี้หินอะไรเนี่ย
หินทรายเขียวเนี่ยแปดร้อยครับ
โอ้แล้วไอ้ที่ตัดตัดเรียบร้อยเมื่อกี้นี้เหมือนกันไหม
เพราะว่า
ก้อนอย่างเดียวกันไหม
สองคูณสอง เหมือนกันครับ แต่ก้อนเล็กก้อนใหญ่นี่เหมือนกัน
อ๋อครับ
ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน
อืม
มีเวลาว่างๆก็ลองมาแกะอะไรเล่นๆดู ตอนนี้ก็
อ่ะพรี present งานต่อ present งาน
แกะ
แล้วถ้าเกิดมีคนดูช่องผมแล้ว อยากจะติดต่อ แกะองค์แค่ไหนครับองค์เล็กหรือองค์ใหญ่หรือได้หมดครับ
เล็กใหญ่ก็ได้ครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้กำลังจะแกะ หลวงพ่อเดิม เอ้ยหลวงปู่มั่น
อันนี้หลวงหลวงปู่อะไรหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเหรอ
ครับกำลังจะแกะหลวงปู่มั่น แต่นั่งเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอผลงานเสร็จเมื่อไหร่มาให้ดูด้วยนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็ อันนี้แกะไว้ สักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ แล้วก็ลองทาสีดู แล้วก็ตอนนี้เราก็มาทำ แต่งหน้า
อืม
ก็ถือว่าประมาณนี้ครับ
อันนี้อันนี้หลวงปู่อะไรครับองค์ขวาหลวงปู่อะไรครับ สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า
นี่ หลวงปู่ศุขครับ
ครับ
ใช่ครับ ก็ต้องแต่งรายละเอียดอีกหน่อยครับ
อืม ไหนหมุนหมุนด้านหลังให้ดูหน่อยหมุนด้านหลังให้ดูหน่อย
นี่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  ถ้าตอนนี้ถ้าใครสนใจก็ปล่อยเลยนะครับ ไม่แพง
ครับองค์เท่าไหร่ครับองค์นี้ปล่อยองค์เท่าไหร่ครับผม
นี่ สองพันห้าครับ
สองพันห้ารวม
ค่าหินห้าร้อยครับ
รวมค่าส่งหรือยังครับ
ยังไม่รวมครับ ค่าส่งต้องต้องเองเลยครับ ต้องออกเอง
เพราะว่าหนักมาก
เพราะว่านี่ค่าหินก็ห้าร้อยบาท
หรือหรือใครอยู่อยู่ไม่ไกลเพชรบูรณ์ก็ผ่านไปรับได้เลยนะครับ
ห้าร้อยบาทครับ ได้ครับได้ครับ
อ่ะบอก
ถ้าสนใจก็มาเลยนะครับเหลือ
เหลือกี่องค์
แต่อันนี้เราขายถ้าถ้านี้ผมจะปล่อยตามสภาพนะครับ เพราะว่า
หลวงปู่ขุ้ย
ท่านท่านลงแล้วผมไม่ทำ
ครับ
นี่เป็นฝีมือของท่านนะครับ นี่ฝีมือหลวงพ่อขุ้ย
อื
ท่านลงก่อนเสีย
ม
แล้วผมก็ไม่ได้ทำต่อเลย
อืม
คือ
ครับ
ไม่ทำต่อแล้ว เพราะว่าถ้าทำต่อไปก็จะของแกก็จะลบไป
ครับ อืมและหลวงปู่ขุ้ยนี่คิดองค์เท่าไหร่ครับ
อันนี้สามพันครับ เป็นหินเหมือนกันนะครับ
อือฮึ
เป็นหินทรายเหมือนกันแต่อันนี้เป็นหินทรายแดง
ครับ ครับผม
หินทรายออกแดงนี่ถ้าสนใจไปแบบนี้เลยนะครับไปเดิมๆเพราะว่าอะไรผมจะไม่แกะออก
อื ม สองพันห้าเหมือนกันแหละครับ
นี่อันนี้สามพันครับ
อ๋อสามพันนะครับเออ
หลวงปู่ขุ้ย เพราะว่าเพราะว่าผมถือว่าอันนี้ผมเก็บมานานแล้วครับ
อ๋อ
เพราะเพราะอันนี้จะเป็นลายมือของท่านเลยนี่ผมเก็บไว้นานละไว้อันนี้รู้สึกว่าจะจะเป็นสิบปีแล้วครับ
อ๋อ ครับผม
นี่ผมทำไว้เป็นตั้งแต่ก่อนท่านเสีย
อื
นี่ผมก็เลยทิ้งไว้เลย
ม ครับ
นี่
แล้วแล้วหลวงปู่มั่นนั่นถ้า
ข้างหลังเป็นอย่างนี้ครับ
ครับหลวงปู่มั่นนั่นถ้าเทสถ้าเสร็จองค์เท่าไหร่ครับ
ก็เท่าเดิมเท่ากันครับสองพันห้ารับเองมาจ่ายค่าส่งเองครับเพราะว่ามันหนักมาก
อืม สีจีวร
น้ำหนักนี่ประมาณสัก
กิโลสองโลได้ไหม
โอ้เกินห้าโลครับ
เกินห้าโลนะ
โอ้ยเกินน้ำหนักมากมากมาก
อ่าความสูงปาจากฐานถึงปลายศีรษะท่านประมาณกี่เซน
นี่ อัน เกือบสามสิบเซนครับ
โอ้
นี่ดูคืบ
ครับครับโอเคก็
ประมาณนี้ครับเพราะว่าลองแกะดูไว้สามองค์ก็คือเอสององค์นี่หลวงปู่ศุข
ก็ครับผมจริงๆฝีมือ
หลวงปู่ศุขก็ แต่งนิดหน่อยครับ
ฝีมือช่างนายก็จะแกะไม้ได้ด้วยนะแล้วงานไม้ยังรับไหม
งานไม้ก็ยังรับอยู่ครับแต่เป็นไม้มงคลเช่นอันนี้นี่ผมแกะนี้ไว้อ๋อขอโทษทีครับนี่ก็มีมีอันนี้ก็รับครับ
อ๋ออันนี้คือพระสมเด็จจากไม้อะไรครับพญางิ้วดำพระผง
อันนี้ไม้พิกุล
ฮะ
ไม้พิกุลไม้นิ้วดำแล้วก็จะเป็นไม้เอ่อพยุงด้วยครับแต่พยุงผมไม่ได้แกะเท่าไหร่แต่ส่วนมากจะเป็นไม้นิ้วดำ
ครับไม้ไม้เซล้มไม่ไม่ไม่ทำใช่ไหมครับไม้เซล้ม
นี่ ไม้เซลมไม่ไม่ไม่รับทำเพราะว่าเพราะว่ามันจะทำให้เพราะมันจะทำให้พวกของเราเซเหมือนกันครับ
<laughs> ก็ก็คนทำก็จะล้มก่อนเพื่อนนะครับผม
ครับ
<laughs> อันนี้พญางิ้วดำ
นี่ประมาณนี้ครับ ใช่เพราะว่าผมขายนี่อยู่แล้ว
อ๋อพญางิ้วขาว
ไม้มงคลอยู่แล้ว
พญางิ้วขาวมีไหมครับ
พญางิ้วขาวก็ไปทาสีเอาครับ
<laughs> อย่างอย่างนี้ปล่อยปล่อยองค์เท่าไหร่เนี่ยปล่อยองค์เท่าไหร่
นี่ครับประมาณ อันนี้ ถ้าถ้าแก่ก็ ผมจะปล่อยอยู่ที่ร้อยเก้าเก้าครับ
แล้วถ้าเป็นปั๊มบล็อกอะครับ
ถ้าเป็นปั๊มบล็อกสี่สิบห้าบาทไม่ไม่ได้ทำแล้วครับไม่ได้ทำแล้ว
อ๋ออันนี้อันนี้คืองานแกะมือเลยใช่ไหม
ได้ครับอันนี้แกะมือ
องค์เดียวในโลกเลยนะ
มันจะไม่ค่อยเหมือนกันหน่อยนะครับเพราะว่ามันแกะมือ
อ๋อก็ถือว่าเป็นองค์เดียวในโลกไงเพราะว่าเป็นงานแกะมือมันจะไม่ไม่ไม่เหมือนกันบล็อกจะไม่เหมือนกันในรายละเอียดแต่ทรงเดียวกัน
ใช่
ครับแล้วตั้งแต่นายให้คนเช่าแบบอย่างนี้เขามาคุยไหมว่าโอ้โหศักดิ์สิทธิ์อะไรยังไงมีเรื่องเล่าไหมครับผม
ใช่ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับเพราะว่าผมก็เลิกหยุดผมหยุดทำงานพวกนี้มานานแล้วรู้สึกว่าจะเจ็ดแปดปีได้
อ๋อ อ๋อก็
หยุดไปแล้ว
บางคนเขาเช่าไปเขาอาจจะไม่ทันมาเล่าก็ได้ใช่ไหมครับผม
เพิ่งเริ่มมาทำใหม่ ใช่ครับ
ครับ
ก็อาจจะเป็นได้เพราะว่าแต่ละคนเขาไม่เหมือนกันเนาะ แล้วแต่ว่าใครจะเจอแบบไหน
อืม อืม แต่แต่ไม่ไม่ใช่แบบไม่ทันมาเล่าคือไปเกิดใหม่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
โอเคนะครับตาโชค
อ่ะฝากเบอร์อีกครั้งหนึ่ง <coughs>
ศูนย์แปดสอง แปดแปดศูนย์
ครับ
หกสามหนึ่งหนึ่งครับ
โอเค
นี่เป็นสามองค์แต่อันนี้ แต่อันนี้องค์อาจารย์เลยนะครับเพราะว่า ผมไม่ทำต่อ
อ่ะนาย
เพราะว่าอันนี้จะเป็นลายมือของท่านแล้ว
นายกลับ นายกลับหน้ากล้องถ่ายตัวเองให้เห็นพระด้วย ก็ติดต่อนายได้นะครับก็เป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้วเพื่อนผมเจอกันในงานขายของที่องค์พระปฐมเจดีย์นะ ผมเคยอุดหนุน ไอ้ไข่ด้วยให้ให้เห็นพระข้างหลังหน่อยให้เห็นพระข้างหลังหน่อย หันหันหลังเห็นพระด้วย ที่แกะ นี่เห็นเห็นหน้าตานายด้วยโอเค ก็นี่นะครับสนใจฝีมือช่างนายเพชรบูรณ์ สั่งเข้ามาได้นะครับผม โอเควันนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ